รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เรื่องเล่าอาจไม่ใช่ข้อเท็จจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าฟังเพลิน วันนี้เสนอเรื่อง ผีต้นไทรสามแยกบ้านดอน เรื่องนี้ครับ ถ้าคุณกำลังขับรถกลับบ้านผ่านทางเปลี่ยว ที่มีต้นไทรใหญ่ยืนเด่นอยู่กลางสามแยก ให้คุณรีบขับผ่านไปโดยไม่ต้องหันมามองนะครับ อย่าบีบแตร อย่าจอดรถ และอย่าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป เพราะหากคุณช้าไปเพียงเสี้ยววินาที อาจมีเงาของใครบางคนที่ไม่ใช่คน มายืนอยู่ข้างรถของคุณเงียบๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัวครับ เรื่องเล่านี้เกิดขึ้นจริงที่สามแยกบ้านดอน ในอำเภอหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรี ถนนสายนี้ไม่ได้เปลี่ยวมาก แต่ช่วงกลางคืนกลับเงียบผิดปกติ ไม่ว่าจะฝนตกหรือฟ้าแลบ ต้นไทรใหญ่ข้างทางยังคงตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น ราวกับเฝ้ารอใครสักคน เรื่องนี้ถูกเล่าขานกันมานานหลายสิบปีครับ มีคนเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 7 ราย ที่รถเสียหลักพุ่งเข้าชนต้นไทรอย่างไม่มีสาเหตุ บางคนขับมาเองอยู่ดีๆ อยู่ๆ ก็หักพวงมาลัยลงข้างทาง มีบันทึกจากสถานีตำรวจท้องถิ่นว่า อุบัติเหตุแถวนั้นมักเกิดขึ้นช่วงเวลาเดิมคือประมาณ 2:00 ถึง 4:00 หนึ่งในเรื่องที่น่ากลัวที่สุดนะครับก็คือเรื่องของครูสาวคนหนึ่ง ที่เพิ่งบรรจุรับราชการได้เพียงไม่กี่เดือน เธอเพิ่งกลับจากโรงเรียนในตอนเย็น และวันนั้นเธออยู่เวรดึกที่โรงเรียน แต่เนื่องจากฝนตกหนัก เธอจึงตัดสินใจขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านผ่านทางลัดสายนี้ แต่เธอไม่เคยถึงบ้านอีกเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านมาพบศพของเธอนอนแน่นิ่งอยู่ใต้ต้นไทร หัวกระแทกกับรากไม้ แต่ที่น่าสงสัยก็คือ รอยรองเท้าบนพื้นดิน มีรอยถึง2คู่ที่หันหน้าเข้าหากัน ทั้งที่ครูสาวไปเพียงคนเดียว ญาติพยายามสอบถามว่าทำไมเธอถึงขี่รถตอนกลางคืน คนในหมู่บ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่มีใครกล้าผ่านทางนั้นหลังเที่ยงคืน เพราะเคยมีคนเห็นผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ใต้ต้นไทร และบางคืนจะได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆลอยมากับสายลม แม่ค้าขายของริมถนนเล่าว่า เธอมักจะเห็นผู้หญิงผิวซีดเดินผ่านหน้าร้านในช่วงฝนตก เดินจากต้นไทรแล้วหายไปในอากาศ บางครั้งลูกค้าหลายคนที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวจะพูดเหมือนกันว่า เมื่อกี้มีผู้หญิงมายืนข้างๆนี่แหละ แต่เงียบจังเลย พอหันไปดูกลับไม่มีใคร มีชายคนหนึ่งเป็นพนักงานส่งของกลางคืน เล่าว่า ในคืนนั้น เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านสามแยกต้นไทร ทันใดนั้นไฟหน้ารถสว่างจ้าผิดปกติ แต่พอส่องถึงต้นไทร เขาเห็นผู้หญิงในชุดขาวยืนพิงต้นไม้ เธอยิ้มให้อย่างแปลกประหลาด มือข้างหนึ่งถือหวีไม้ และค่อยๆหวีผมลงอย่างช้าๆ แต่สิ่งที่ทำให้เขาช็อกก็คือ เธอไม่มีเงาเลยแม้แต่นิดเดียว เขารีบขี่รถหนี แต่หันกลับไปมองกระจกข้างหลัง กลับเห็นเธอยืนอยู่กลางถนน โดยไม่หันหลังกลับ และมือที่หวีเหมือนกำลังจะโยนมันมาใส่เขา วันรุ่งขึ้น เขากลับไปจุดธูปขอขมา และนับตั้งแต่นั้นมา เขาไม่เคยขับผ่านทางนั้นตอนคืนอีกเลย ชาวบ้านเชื่อว่า ดวงวิญญาณของครูสาวยังวนเวียนอยู่ตรงต้นไทร เธอเสียชีวิตกระทันหันไม่ได้ตั้งใจจะจากไป และอาจมีความคับแค้นบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการคลี่คลาย พระอาจารย์จากวัดป่าในพื้นที่ที่เคยมาทำพิธี มีการตั้งศาลเพียงตาไว้ใต้ต้นไทร และบอกให้คนที่ผ่านไปในเวลากลางคืน บีบแตร3 ครั้งก่อนผ่าน และห้ามสบตา มีคนลองไม่ทำตาม และวันรุ่งขึ้นก็เกิดอุบัติเหตุจริง แม้จะไม่เสียชีวิต แต่คนขับบอกว่า เห็นผู้หญิงมายืนกลางถนน และเหมือนร่างของเธอลอยขึ้นมาจากใต้พื้นถนนเลยทีเดียว เรื่องทั้งหมดนี้ แม้จะฟังดูเหมือนนิทานปรัมปรา แต่สอดคล้องกับสถิติอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยตรงบริเวณต้นไทร แม้ถนนจะตรง โล่ง และไม่ค่อยมีโค้ง แต่กลับเกิดอุบัติเหตุอย่างไม่มีคำอธิบาย บ้างรถหมุน บ้างเบรกไม่อยู่ บางคันพลิกคว่ำทั้งที่ความเร็วไม่เกิน 40 กิโลเมตร ชาวบ้านตั้งชื่อตามความเชื่อว่า ต้นไทรต้นนี้มีเจ้าของ และเจ้าของไม่ต้องการให้ใครลบหลู่ จึงใช้เส้นทางตอนกลางคืนโดยไม่มีความเคารพ ขอบคุณข้อมูล เรื่องเล่าจากสุพรรณลี้ลับ โพสต์เมื่อ 10 พฤศจิกายน 2565 รายการล่าท้าผีทางช่อง 5 ตอนต้นไทรบ้านดอน ปีพ.ศ. 2557 บทสัมภาษณ์อดีตพระวัดดังในพื้นที่จากหนังสือวิญญาณต้นไทรโดยสมศักดิ์บุญยฤทธิ์ 2562 และข่าวท้องถิ่นสุพรรณบุรีนิวส์ปี 2561 ต้นไทรเฮี้ยน คนในหมู่บ้านไม่กล้าเดินผ่านกลางคืน เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง สวัสดีครับ